ครับ เช้านี้ มาดู ที เอ สี่ห้าห้า โค้ดสี่ห้าห้ายังไม่เป็นไฟฟ้านะพี่ถ้าโค้ด สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดไฟฟ้าพี่ตัวใหม่แล้วก็ตัวนี้ก็มีตำหนิที่กระจังหน้าพี่กระจังหน้าแตกครับ อย่างอื่นดีหมดครับ ครับ เครื่องเป็นสี่สูบครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นฝั่งนู้น ครับตัวนี้เป็นอย่างนี้ หางเหิงมีตัวล่างนะครับเดี๋ยวใส่สลักไปให้ วิดีโอใช้ได้อ่าแขนสวยพี่ ครับ แขนสวย อ่าแห้ง แห้งครับ ครับ แขนก็แห้งนะไม่ไม่มีไม่มีซีลรั่วครับ ครับสวยครับ ตัวนี้มีตู้มีตู้มาเปล่าไม่รู้ ไม่นะไม่จะมีนะแต่ว่ามีหมุดติดมามันไม่น่าจะมีประตูมาแต่เป็นทรงนี้มาจากนี่เลยอ่าอันนี้ก็เป็นรถไทย เครื่อง ISUZU สี่สูบครับ สี่ เจ เอ นะครับตัวนี้ ครับ มาลงโค้ดมาสี่สิบห้าแรง ปั๊มใหญ่ครับปั๊มนี้ ปั๊มนี้กวนานี้ก็แข็งนะแข็งนะแข็งแข็งไม่ได้เบาครับไฮโดรลิกก็จะเปลี่ยนมาตอนหลัง ตอนหน้าเป็นพวงมาลัย power ครับ อ่าตอนหลังเป็นหางหางหลังครับโอเคอ่ะนะ อ่ามีรั่วแป๊บนิดนึง มีรั่วแป๊บนิดนึงตัวนี้ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นท่อให้ท่อแป๊บยางให้ ครับ เอาเพลงลองสตาร์ทดิดูขึ้นดูไอ ครับสตาร์ทติดเลย ครับ ก็ร้อนก็ต้องมีไอบ้างนะครับพี่ ร้อนก็ต้องมีไอบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ อ่า พอได้เอาพี่เพพี่เพปิดเลยลูก สตาร์ทสตาร์ทเอาเอาแรก มันไม่มีหรอกแต่เราใช้เครื่องร้อนต้องมีไอบ้างนะครับอันนี้ต้องยอมรับผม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 ว่ามันไม่มีไม่มีไม่ใช่เลยต้องมีบ้าง ถามว่าแรงดีไหมดีครับ ตัวนี้ หางยกขึ้น ครับ ครับผมหางยกขึ้นดีนะ วิดีโอดีเดี๋ยวขึ้นไปเอา ดี พี โอ ก่อนก็ได้นะ คันเร่งเร่งมือ ใช้ได้ครับผม อ่า เกียร์เป็นสี่เกียร์ครับ สี่เกียร์ครับฝั่งนี้ก็ High Low Medium Low Low นะครับ Low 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 Medium High ครับสี่เกียร์เหมือนกัน เข้า four ครับ เข้า four ตัวนี้ตัวเข้า four ครับครับ สวยใช้ได้ครับใช้ได้ ไม่แรงไม่แรง ราคาไม่แรงไม่ถึงแสนครับ สภาพนี้เพถอยหลังไปก่อนสิลูก ครับ ราคาไม่ถึงแสนครับตัวนี้ เอาคลิปยาวหน่อย ถอยเลยถอยลากเลย ครับ ดีครับตัวนี้ ครับ สวยครับ ราคาไม่แรงครับไม่ไม่รอดแสนน่ะ ล็อกไม่ดีฝาฝาข้างล็อกไม่ดีเพ่ล็อกฝาข้างให้พ่อใหม่หน่อย ยังไม่ได้ล็อกลูก กดไปก่อนลูก ครับ ก็มีหน้าเกลียดก็แค่ตัวนี้ครับ กระจังหน้าเฉยๆที่มันแตกแต่ราคาไม่แรงครับ ราคาไม่แรงเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับเปิดเลย ครับตามนี้เลย ตามนี้เลยครับ ครับ สี่สิบห้าแรงครับผมอะไร power ปะ ผมอะไร power ครับ ครับผมอะไร power ครับแจมเพ พี ดี โอ หน่อยลูก พี โอ สี่เกียร์พี่ เปิดสวิตช์ล่างครับลูก ครับหนึ่งเกียร์สองเกียร์ สามเกียร์ สี่เกียร์ พี ดี โอ ใช้ได้หมดครับ ตามนั้นเลยครับ ยางก็พอได้อีกนานครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับเพซัสเลยลูก ครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ แต่งสีใหม่ แต่งสีใหม่ แต่งสีใหม่ช่างสี ถ้าแต่งสีใหม่นะครับ ก็โดนเข้าไปอีกแปดพันครับเพราะมันมีหลังคาตัวใหญ่ ครับ ตัวนี้ กระจังหน้าทำอีก สี่พันครับ ครับ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยครับ สวยงาม ถอยหลังไวมากสี่สิบห้าแรงนี่ตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ สวยเลย สวยเลยใช้ได้เลยเอาเพวนไหนคลิปนานหน่อย ครับไปท่อผมเปลี่ยนให้ใครหาราคาถูกๆนะครับเอาไปใช้ครับ เป็นเกียร์ shuttle ครับ <coughs> เป็นเกียร์ shuttle ครับ ยนต์เลยแยบยนต์เลยสวยครับ วิ่งดีครับไม่วิ่งอืดครับ วิ่งดีมาก วิ่งดีมากครับ สวยเลยโอเค จัดไปครับเก้าหมื่นเก้าครับฝาปิดไม่ดีเพ ไม่ได้งับเพ ฝากฝากไว้คันครับพี่ครับ ตามนี้ครับ ISEKI สี่ห้าห้าไม่ใช่ไม่ใช่หางไฟฟ้านะโค้ดมันนะสี่ห้าห้าคือหางธรรมดาถ้าเป็นไฟฟ้าเป็นสี่ห้าเจ็ดนะครับแต่สี่ห้าเจ็ดเป็นเป็นหางไอ้นั่นนะครับดูชุดนี้ครับ ครับผมไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ครับซ่อมง่ายทำง่ายครับผมครับตัวนี้ครับผมเป็นอย่างนี้ โอเค ฝากไว้คันครับคลิปไปเจ็ดนาทีเลย ครับ ฝากไว้คันครับ ลงมาปิดฝาก่อนครับตามนี้เลยครับ แบบนี้เลย สวยเลย ขายหานะครับ ลาก ลากจูงนะครับ ลากจูงใครหาลากจูงนะครับ นี่ลากจูงดีเลยนะ ไปถลกมันก็ดีครับ นะคันใหญ่ดี ครับ ตามนี้เลยครับ แบบนี้เลย ครับ ฝากไว้คันครับเอาเอาเอาแบบว่ายังไม่ทำดีกว่านะ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเอาแค่นี้ครับเลขสวยเลขมงคล ครับผมเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับพี่ส่วนซ้ำถีกระจังหน้านะครับต้องมีหมื่นกว่านะครับ นะทำสีเก็บงานสีจับจับ นะไม่ว่าจะเป็นเทาแลมโบแดงเฟอร์รารี่อะไรก็แล้วแต่ อ่ากระทะจะแบบกระทะดำดูดุ ได้หมดนะครับได้หมดกระจังหน้าทำรวมทำสีอยู่หมื่นกว่าบาทนะครับแต่ถ้าตามสภาพนี้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับตามนี้เลยครับ อ่า ยังไม่ได้โฟเลยมาเพ่ ไหนๆก็ยาวแล้วไปดันโฟให้ดูหน่อย ไปเดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวลง YouTube ด้วย ครับ ไปลองโฟไหนๆก็ลองแล้วนานแล้วเอาไปลองโฟเลย ไปลองโฟเลยขับไปเลย ครับ รถแรงนะครับ ปึ๊กเลยนะ ครับ ไหนๆก็นานแล้วไปลองโปรหน่อย เป็นการพูดคุยไปในตัวนะครับสำหรับ เอ่อคนรัก ISEKI แต่ผมเป็นคนรัก ISEKI อ่ะ นะ นะเราก็ชอบ ISEKI โอ้ปกตินะครับ ไปดันฝั่งนู้น ครับ ครับโปรโปรปกตินะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ตามนั้นครับพี่นะโปรดีอะไรดีฝากไว้คันครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับ ไม่รอดแสนครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยอย่าต่อนะครับราคานี้ก็สวยเดี๋ยวมีอะไรไม่ดีผมทำให้เพียงแต่ว่ากระจังหน้าเท่านั้นเองที่มันไม่สวย แต่รถใช้งาน สี่สิบห้าแรงโปรไม่รอดแสนคุ้มครับ คุ้มครับ ผมผมฝากไว้คันครับสวยๆแบบนี้เลย ครับ ครับหายากนะครับไม่ค่อยมีแล้ว ผมก็ฟุกมาเหมือนกันนะราคานี้ก็แบ่งๆกันไปใช้นะครับหายากคลิปนี้ยาวหน่อย ยาวหน่อยดูเครื่อง ดูตำหนิ เดี๋ยวตำหนินี่ผมเก็บให้อ่า เผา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 ข้างด้านหน้ารั่ว อ่าแป๊บ แป๊บมีรั่วอ่าแป๊บเดี๋ยวผมเปลี่ยนท่อยางให้ใหม่ นอกนั้นก็ปกติดีนะครับเครื่องเครื่องมันไม่มันมีไอบ้างนะพี่ต้องเข้าใจเครื่องไม่ร้อนมันไม่มีหรอกแต่เครื่องร้อนแม่งมีทุกคัน นะแต่ถามว่าแรงดีไหมก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเครื่องอีซูซูว่าแรงดีอยู่แล้วนะแรงบิดแรงเหนี่ยวเยอะมากนะ เหมาะเหมาะเลยล่ะเหมาะเลยล่ะสำหรับถลกมันหรือว่าไปลากจูงนะเกียร์ไวนะครับเป็นเป็นเกียร์ไวด้วยนะขับได้สี่สิบนะสามสิบห้าสี่สิบเลยคันนี้จากน้องเพลองแล้วผมขับตามก็จะอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบห้าก็ถือว่าไวนะไวในจังหวะรถไถนะครับ อ่าคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยเพราะว่าเราทำเต็มคลิปเลย นะทำเต็มคลิปเลยรถมันสวยนะหน้าสั้นท้ายใหญ่ นะหน้าท่านซ้ายใหญ่ก็โอเคอยู่ ครับฝากไว้คันครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับ นะเป็นคลิปดีๆวันอาทิตย์ครับคุยกันยาวๆหน่อยสำหรับคนรัก ISEKI ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนแต่ โชคดีที่หางไม่เป็นไฟฟ้านะครับ ครับสี่ห้าห้าไม่ไฟฟ้า สี่ห้าเจ็ดไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตัวนี้จะมีไฟฟ้าไม่กี่ตัวก็แค่สวิตช์ ที่เปิด พี ที โอ ครับ นะก็จะมีไฟฟ้าตัวนั้นหางยงหางยกอะไรพวกนี้โฟเฟอร์ เอียง manual manual ครับซ่อมได้ซ่อมง่ายไม่ยากครับในราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โอเคฝากไว้กันครับขอบคุณครับ